ศาลาพักผี หลอนๆก่อนนอน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ค่ำคืนนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยกับประสบการณ์ขนคีงลุก ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ห่างไกลในป่าลึก มีศาลาร้างที่รู้จักกันในชื่อศาลาพักผี ชาวบ้านเล่าขานกันมาว่าในอดีตสถานที่นี้เคยเป็นจุดพักพิงของผู้เดินทางผ่านไปมา หลายคนเชื่อว่าศาลาเป็นที่พักของดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุและโรคร้ายแรง และมีอยู่คืนหนึ่งมีกลุ่มนักเดินทางที่ไม่รู้ถึงความน่ากลัวของสถานที่แห่งนี้ได้ตัดสินใจพักที่ศาลาร้างแห่งนี้เพื่อหลบภัยจากพายุฝนที่ตกหนัก พวกเขาก็ได้เข้าไปในศาลาด้วยความเหนื่อยล้าและต้องการพักผ่อนก่อนจะเดินทางต่อไปในวันรุ่งขึ้น เมื่อพวกเขาทั้งหมดได้หลับไปอย่างสนิทคืนนั้นเองมีเสียงแปลกๆดังขึ้นมามันเป็นเสียงกระซิบเบาๆและเสียงฝีเท้าที่เดินไปมารอบๆบริเวณศาลา หนึ่งในนักท่องเที่ยวตื่นขึ้นมาด้วยความกังวล เขาพยายามฟังเสียงนั้นแต่ไม่สามารถหาแหล่งเสียงที่มาได้ เมื่อเขาลุกขึ้นมาเดินไปที่หน้าต่างเขาเห็นเงาดำของคนที่ยืนอยู่ข้างนอกศาลา แต่เมื่อเขามองไปให้ดีเงานั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว เขากลับไปนอนและพยายามนอนต่อแต่เสียงแปลกๆนั้นยังดังขึ้นเรื่อยๆเขาตัดสินใจปลุกเพื่อนของเขาเพื่อบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อนๆของเขาตกใจและเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ไม่ปกติในศาลาแห่งนี้ พวกเขาพยายามทำใจให้นิ่งและหาที่มาของเสียงเหล่านั้นแต่ไม่สามารถหาอะไรได้ เวลาผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมง ทุกคนพยายามหลับอีกครั้งแต่ในตอนนี้เสียงได้เปลี่ยนไปเป็นเสียงร้องผู้หญิง และเสียงกรีดร้องโหยหวนน่าสะพรึงกลัวเสียงนั้นดังมากขึ้นเรื่อยๆ และปรากฏร่างผู้หญิงสาวใส่ชุดขาวผมยาวปิดบังใบหน้าหน้าตาซีดเซียวในตาลึกโบ และได้ร้องโหยหวนเสียงเยือกเย็น และยังมีเงาดำอีกร่างหนึ่งปรากฏขึ้นมาเสียงร้องเยือกเย็น และปรากฏร่างนั้นได้ชัดเจนหน้าตามีน้ำหนองไหลเยิ้มตาถลนออกมาจากเบ้า แลบลิ้นยาวมาถึงกลุ่มนักเดินทาง กลุ่มนักเดินทางจับกลุ่มนั่งเบียดกันและมีหนึ่งในนั้นกำลังช็อกไม่สามารถขยับแขนขยับขาได้ ทุกคนได้รวบรวมสติและพยายามออกจากบริเวณนั้นให้เร็วที่สุด ทุกคนตัดสินใจออกจากศาลาและหาที่พักแรมที่อื่นในคืนนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาเล่าให้ชาวบ้านฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชาวบ้านบอกว่าศาลานั้นเคยเป็นที่พักของผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุและโรคร้ายแรง และวิญญาณของพวกเขายังวนเวียนอยู่ในศาลาแห่งนั้น พวกเขาเล่าว่ามีหลายคนที่เจอเหตุการณ์คล้ายกันและไม่กล้ากลับไปที่ศาลานั้นอีก ชาวบ้านยังบอกว่าเมื่อเดือนที่แล้วมีหญิงสาวมาผูกคอตายที่ศาลาแห่งนี้โดยไม่ทราบสาเหตุและมีคนตายต่อๆกันมาอยู่เรื่อยๆ ชาวบ้านเรียกศาลาแห่งนี้ว่าศาลาพักผีแหล่งรวมวิญญาณคนตายเมื่อยามค่ำคืนชาวบ้านไม่กล้าผ่านศาลาแห่งนี้ เมื่อกลุ่มนักเดินทางได้ทราบเรื่องอาถรรพ์ศาลาแห่งนี้มีหนึ่งในกลุ่มนักเดินทางที่ป่วยไม่สบายอาการหนักนอนเพ้ออยู่ตลอดเวลา ชาวบ้านก็แนะนำให้กลุ่มนักเดินทางเดินทางไปหาพระรูปหนึ่งเพื่อไปรดน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย กลุ่มนักเดินทางก็เดินทางไปหาพระรูปหนึ่งที่วัด กลุ่มนักเดินทางก็ได้เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้พระรูปนั้นฟังอย่างละเอียด พระรูปนั้นก็นั่งสมาธิพักใหญ่ๆและได้พรมน้ำมนต์เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้กับกลุ่มนักเดินทางกลุ่มนั้น และได้มอบของขลังให้กับกลุ่มนักเดินทางกลุ่มนั้นเพื่อป้องกันตัวกับสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นและภูตผีปีศาจไม่ให้เข้ามาทำลาย กลุ่มนักเดินทางก็ได้รับของขลังจากพระรูปนั้นและยกมือไหว้ท่วมหัวลาพระรูปนั้นเพื่อไปหาที่พักใหม่ เรื่องราวของศาลาพักผีเป็นหนึ่งในตำนานที่น่ากลัวและเป็นที่รู้จักกันในหลายพื้นที่ของประเทศไทยมักจะทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวและหลีกเลี่ยงการเข้าไปในสถานที่แห่งนี้ในเวลากลางคืน